กว่าจะได้เป็น lifeguard เงินเดือนหลักแสน ต้องผ่านอะไรบ้างมาดูกัน ขั้นแรกเราก็ต้องมา train service พื้นฐานจากทาง HR นะ ก็นั่ง train เฉยๆไปเลยในคอม 3 วันเต็มๆ แล้วก็ต้องสอบให้ได้ใบ cer ด้วย แต่ว่านั่ง train เฉยๆนี่ก็ได้ตังค์นะ พอเราสอบผ่านจากทาง HR แล้วเขาจะส่งเรามาที่สวนน้ำนะ
โอ้ร้อนจัด
และนี่วันแรกที่เราได้ใส่เสื้อกันยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย ซึ่งช่วงแรกที่เราไม่มีใบ certify จาก lifeguard นะ เราก็จะทำได้แค่คนคุมเครื่องเล่น
เราไปไหนครับ
เรากำลังจะไป train ต่อ
train ต่อ
โดยการ train และการสอบของ lifeguard เนี่ยจะเริ่มจากการสอบว่ายน้ำงมของใต้สระ การกระโดดน้ำและการช่วยชีวิตทางน้ำนะ ในน้ำคือหนาวมากแต่ว่าสนุกมากได้เล่นน้ำทุกวันเลย ซึ่งพอเราสอบ part พวกนี้ผ่านแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็จะไป train ขั้นต่อไปก็คือการ CPR เราก็จะ train ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะในเด็กหรือในผู้ใหญ่ ซึ่งการ train เนี่ยก็จะมีทั้งการปั๊มหัวใจ การวัดชีพจร หรือว่าการใช้เครื่อง AED นะ ซึ่งเราจะ train ในส่วนนี้อีก 3 วัน จากนั้นเราก็ต้องสอบเพื่อเอาใบ cer พอเราสอบผ่านแล้วเนี่ยเราก็จะมี